โดดเด่นสง่างาม ราวกับราชวัง เปิดบ้าน หก ซินเดอเรลล่าเมืองไทยในต่างแดน หรูหราตระการตา ตั้งแต่ประตูรั้วหน้าบ้านไปจนถึงห้องนอน ด้วยฝีมือการออกแบบอย่างพิถีพิถันของสถาปนิกระดับโลก แต่ละหลังจะอลังการดาวล้านดวงขนาดไหนนั้น ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ หก แพท สุธาสินี พบรักกับมหาเศรษฐีหมื่นล้าน เจ้าของโรงงานผลิตรถแข่ง และจำหน่ายเครื่องบินเจ็ต โดยเธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์สไตล์นีโอคลาสสิก ณ เมืองลอสแองเจลิส ภายในนั้นตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หลุยส์ มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปโบราณแฝงอยู่ในบ้านครับ ด้วยเชิงเทียนเก่าแก่ประดับอยู่บริเวณผนังไม้ และเตาผิงไฟในห้องต่างๆ จัดแต่งสวนด้วยต้นไม้ใหญ่ ดูร่มรื่นสบายตามากๆครับ อันดับที่ ห้า คุณก้อยเบญจมา วรวงศ์วสุเฟรมมิง วาสนาดี ได้แต่งงานกับมหาเศรษฐีตระกูลแบงค์ กลายเป็นนายหญิงใหญ่แห่งคฤหาสน์ที่มีชื่อว่าวูสเพอร์รี่ อายุกว่า สามร้อย ปีครับ อยู่ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มีพื้นที่โดยรอบกว้างขวางราว สองพัน ไร่ คฤหาสน์ตกแต่งอย่างคลาสสิกร่วมสมัย ผสมผสานระหว่างความวิจิตรงดงาม และความหรูหราทันสมัยเข้าไปด้วยกันอย่างลงตัว ในสวนนั้นมีการตัดแต่งต้นไม้เป็นรูปทรงสวยงาม แถมยังมีต้นไม้ทางเดินแบบเขาวงกตด้วยนะครับ อันดับที่ สี่ แองจี้ เฮสติ้ง แต่งงานกับมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันแห่งคูเวต อาศัยอยู่ภายในคฤหาสน์หินอ่อน โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแขกมัว บริเวณประตูและบานหน้าต่าง จะทำเป็นโค้งมน คล้ายกับลักษณะของโดม ตกแต่งภายในด้วยกระเบื้องโมเสก รวมถึงแผ่นหินอ่อนสีขาว สลับกับพรมที่ถักทออย่างละเอียดสวยงาม เฟอร์นิเจอร์เรียบหรู เข้ากับตัวบ้าน และสวนในสไตล์ของตะวันออกกลางครับ อันดับที่ สาม มูนา อัลชารูนี ภรรยาเศรษฐีใหญ่ชาวดูไบครับ อาศัยอยู่ในคฤหาสน์สไตล์อาหรับ หรูหราอลังการทุกตารางนิ้ว ภายในบ้านนั้นตกแต่งอย่างอู้ฟู่ จัดเต็มไปด้วยโทนสีแดงทอง ผสมระหว่างความเป็นไทยกับตะวันออกกลาง จึงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันครับ เครื่องเรือนของโชว์ต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีมูลค่ามหาศาล ไม่ต่างจากพระราชวังเลยแหละครับ อันดับที่ สอง ธัญญา กินเนส แต่งงานกับมหาเศรษฐีตระกูลดัง ผู้ก่อตั้ง Guinness World Record เธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่ประเทศฝรั่งเศส บนเนื้อที่กว่า สองแสน ไร่ครับ โดยเธอต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์เพื่อชมพื้นที่รอบบ้านอย่างทั่วถึง เรียกได้ว่าใหญ่กว่าเมืองพัทยาซะอีกนะครับ ซึ่งตัวบ้านมีลักษณะเป็นปราสาทอิฐที่แข็งแกร่ง มีสนามกอล์ฟส่วนตัว และในแต่ละวันเธอนั้นต้องมีคนรับใช้คอยปรนนิบัติดูแลนับสิบคน อันดับที่ หนึ่ง ปุ๋ยพรทิพย์แต่งงานกับนักธุรกิจใหญ่ชาวอเมริกัน ผู้มั่งคั่ง เป็นเจ้าของคฤหาสน์มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ ตั้งอยู่ย่านแปซิฟิกพาลิเสด นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเธอตั้งชื่อคฤหาสน์ต่อจากมหาเศรษฐีวงการโทรทัศน์ครับ มีห้องนอนทั้งหมด เจ็ด ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเล่นเกม หนึ่ง ห้องชมภาพยนตร์แบบส่วนตัว พร้อมด้วยสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มองเห็นวิวเมือง สามร้อยหกสิบ องศาครับ